สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของตื่นมารวยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะคะ ช่วงแรกค่ะจะพาไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นของบ้านเรากันก่อนนะคะ หลังจากที่เราขยับปรับขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วนะคะ ปรับลงมาค่อนข้างแรงเมื่อวานติดลบไปหนักเลยนะคะ เอายังไงต่อดีคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะ ในช่วงรวยกับหุ้นค่ะ กับเรานะคะ คุณกิตพลไพรไพศาลกิจจากบล ยู โอ บี เคฮินประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดียามเช้าเหมือนกันครับ
ค่ะ เมื่อวานตลาดหุ้นไทยปรับฐานแรงมากเลยค่ะ คุณกิตพลเกิดอะไรขึ้นคะ
ยังหาเหตุผลชัดๆไม่เจอนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นการปรับฐานของหุ้นในกลุ่มพวกธนาคารนะครับ
ค่ะ
ถ้ามองจริงก็คือช่วงนี้เนี่ยผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนประกาศมาเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่ประกาศมาส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่เริ่มประกาศในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีบางตัวบ้างที่ที่ไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าถ้าโดยภาพรวมต้องถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้ามองก็คือหุ้นหลายๆตัวเนี่ยในภาพทางเทคนิคอยู่ในจุดที่ไม่ไม่ได้มีการลดความร้อนแรงเลยในช่วงที่ผ่านมา ตลาดเราก็น่าจะ outperform ตลาดอื่นมาพอสมควร เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นการปรับเป็นรายตัวเพียงแต่เมื่อวานเนี่ยจังหวะที่มันเกิดพร้อมๆกันนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะปรับฐานลงมาแรงบ้าง แต่ว่าโดย sentiment ภาพรวมของโลกเนี่ยยังดีอยู่ เราก็มองว่าการลงมาในโซนประมาณแถว หนึ่งพันห้าร้อย กลางๆ ตัวนี้เนี่ยจะเริ่มมาอยู่ในจุดที่มันดูน่าสนใจครับ
ค่ะ แล้วความเสี่ยงที่ตลาดหุ้นของเราจะลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดมีไหมคะในช่วงครึ่งปีแรกนี้
เราคิดว่าถ้าเกิดขึ้นไม่ใช่ยังไม่ใช่ในครึ่งปีแรกนะครับเราคิดว่าในที่เราคุยวางกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเรามองว่าในโซนประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ความเสี่ยงน่าจะค่อนข้างต่ำแล้วก็สะท้อน
ค่ะ
เรื่องของการทำกำไรไปแล้วนะครับเป็นโซนที่เรารู้สึกว่าอยากให้นักลงทุนเนี่ยมองจังหวะของการที่หาจังหวะกลับมาซื้อนะครับทีนี้ในช่วงของความเสี่ยงของตลาดเนี่ยเราคิดว่าครึ่งปีหลังการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดการกดดันให้เงินไหลออกเนี่ยตลาดอาจจะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะเป็นครึ่งหลังมากกว่าครับ
ค่ะ น่าจะเป็นครึ่งหลังมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเองตอนนี้ดูเหมือนว่าเราเริ่มเห็นภาพรวมของเศรษฐกิจของภายในประเทศที่ดีขึ้น จากตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการทยอยประกาศออกมา แล้วก็ทางรัฐบาลก็คาดการณ์ว่าปีนี้จี
ครับ
ดี พี จะดีกว่าปีที่แล้วด้วย
ใช่ครับ
มันจะเอื้อจริงๆไหมคะกับตลาดหุ้นไทย
ต้องบอกว่าตัว จี ดี พี ที่ดีขึ้นในปีนี้เนี่ยจะมานะจากเรื่องของตัวการส่งออกนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วการส่งออกค่อนข้างแย่ แต่ปีนี้การส่งออกแนวโน้มค่อนข้างจะเป็นดี เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวของทางด้านภาพการส่งออกเราเนี่ยหลายๆตัวมันจะเกี่ยวกับพวกทางด้านสินค้าโภคภัณฑ์และสินค้าเกษตร ซึ่งสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอย่างน้ำมันเราเคยส่งออกเท่าไหร่เราก็ส่งออกประมาณเท่าเดิม แต่ว่าช่วงที่แล้วเนี่ยราคามันต่ำกว่านี้เยอะ เพราะช่วงนี้ราคาปรับดีขึ้นมาเนี่ยตัวเลขส่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรหรือโภคภัณฑ์เนี่ยน่าจะทำให้ตัวของทางด้าน
ค่ะ
จี ดี พี เราเนี่ย
ค่ะ
มี upside อย่างที่ตลาดมองก็คือจากปี สามจุดสอง ปีนี้ สามจุดสี่ ก็มีโอกาสที่จะเกิน สามจุดสี่ ไปเป็นใกล้ๆ สี่ แบบนี้เป็นไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นทีมการลงทุนในช่วงนี้เราควรจะต้องเลือกหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนคะ
อันที่หนึ่งนะครับ โดยภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่าปีนี้เป็นภาพของเงินเฟ้อที่จะมานะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเงินเฟ้อมา commodity มาไหมมา แต่ว่า commodity ปีนี้คงต้อง selective มากขึ้นครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยแรลลี่มาแรงจริงนะ ปีแล้วกำไรกลุ่ม commodity กลุ่มพลังงานโตประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากฐานที่ต่ำมาก เพราะปีนี้มันจะโตไม่ได้เยอะเท่าเดิม เราก็ต้อง selective มากขึ้น หุ้นในกลุ่มนี้ที่เรายังชอบนะครับ ก็จะเป็นตัวบ้านปู ซึ่ง
ค่ะ
กำไรปีที่แล้วประมาณสัก สามสิบ กว่าตังค์ พอปีนี้ประมาณ สอง บาทต่อหุ้น เราก็คิดว่าต่อให้ไม่ถึง สอง บาท มันก็ยังเยอะกว่าปีที่แล้วมาก ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นอกนั้นแล้ว
ค่ะ ขออนุญาตมาดูกราฟประกอบนิดนึงนะคะ น่าสนใจตรงไหนคะ แล้วก็ในเชิงของเทคนิคเอง การกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อหุ้นบ้านปูต้องลงทุนยังไงคะ
ครับ ก็จะบอกว่าถ้าบ้านปูเนี่ยจะเห็นว่าปีที่แล้วจากบริเวณโซน สิบสอง บาทนะครับ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงประมาณสักโซน ยี่สิบ ซึ่งถ้ามาดูแล้วราคาในช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมา เราเห็นการพักฐานออกข้างเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้อาจจะอึดอัดในช่วงสั้นสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ว่าเราก็มองว่าความอึดอัดตรงนี้อยู่บน พี อี ที่ต่ำกว่า สิบ เท่า เพราะว่ากำไรน่าจะ สอง บาทนะครับ ถึงสอง
ค่ะ
บาทต้นๆ เพราะฉะนั้นแปลว่าจากตรงนี้เนี่ยกลยุทธ์ในการซื้อคือการทยอยสะสมในโซน สิบเก้าถึงยี่สิบ บาท แล้วก็เราลุ้นว่าหลังการรายงานผลประกอบการซึ่งน่าจะค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงประมาณปลายสัปดาห์นี้อาจจะพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยหุ้นน่าจะถ้าออกมาดีอย่างที่คาดในภาพ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด ซึ่งค่อนข้างฟื้นตัวอยู่แล้วเนี่ยน่าที่จะทำให้ตลาดมองเป็นบวก แล้วก็หุ้นน่าจะมีโอกาสเบรกกรอบ ยี่สิบ บาทขึ้นไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เราจะมีแนวรับแนวต้านของหุ้นบ้านปูจุด stop loss อยู่ไหน แล้วก็ระยะเวลาในการที่เราจะเข้าไปทำกำไรหุ้นตัวนี้ มันจะเป็นลักษณะของการเล่นรอบ run trend หรือเป็นการเก็งกำไรคะ
เรามองว่าน่าจะเป็นการเล่นรอบครับ โดยเรามองว่าตอนนี้อยู่ในจังหวะที่สะสมพลังเพื่อจะขึ้นรอบใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็แนวรับอยู่ที่ สิบเก้า บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบ บาทนะครับ โดยเรามองว่าตรงนี้ <coughs> ถ้าเป็นคนเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องตั้งคัทลอสที่ บริเวณ สิบแปดจุดแปด นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานลงมาแถวประมาณโซน
ค่ะ
สิบเจ็ด บาทได้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยแบ่งไม้ซื้อก็ได้ครับ ซื้อส่วนหนึ่งที่บริเวณตรง สิบเก้า บาทต้น แล้วก็เผื่ออีกไม้หนึ่งว่าเกิดตลาดเบรกลงมาหรือเจอจังหวะตลาดไม่ดีเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ซื้อถูกกว่านั้นนิดหน่อยครับ
ค่ะ นอกจากหุ้นตัวนี้แล้วล่ะคะ กลุ่มอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้ามาดูนะครับปีนี้เราเชื่อว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารจะเห็นว่าเอ๊ะแอบแอบมานะครับ
ค่ะ
ตัวกลุ่มธนาคารตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่มาเนี่ยเป็นเพราะว่าธนาคารจะเป็น leading indicator ของ จี ดี พี นะครับสองปีที่แล้วเราเห็นธนาคารลงตลอดเลยเพราะว่าเรามี revise down จี ดี พี ตลอดแต่ว่าเงินการปล่อยการเติบโตของการปล่อยกู้ธนาคารเนี่ยจะโตประมาณ สอง เท่าของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นรัฐบาลเนี่ยปรับ จี ดี พี ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารก็เลย reflect ขึ้นมาธนาคารเนี่ยด้วยความที่ พี อี ไม่ได้แพงมากนักนะครับก็เลยทำให้ เป็นกลุ่มหนึ่งที่ตลาดมองว่าสบายใจ จะเห็นว่าช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นโรงพยาบาล หุ้นค้าปลีกแพงๆ ไปไหนไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
นั้นปีนี้ธีมหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่หุ้นธนาคารหรือหุ้นการเงินอย่างเดียวคือหุ้นในกลุ่มที่ พี อี ประมาณสัก สิบ เท่า สิบ เท่าต้นๆ แล้วมี growth มีปันผลในระดับหนึ่ง
อืม
เราถึงเลยเห็นเห็นว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะเป็นธนาคาร เป็นเช่าซื้อกลุ่มพวกนี้นะฮะก็เลยจะ perform ได้ดีในปีนี้ครับ
ค่ะ กลุ่มเช่าซื้อกับกลุ่มธนาคาร top pick ของแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในตัวของกลุ่มธนาคารนะครับเราก็มองว่า top pick เราไม่ไปไหนนะครับหรือมีคนโทรมาถามเยอะเหมือนกันว่าทำไม เอส ซี บี ไม่ไปไหนเลยนะครับเราก็มองว่า
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ยที่ไม่ไปไหนเป็นเพราะส่วนหนึ่งเจอเรื่อง เอ็น พี แอล ไปในไตรมาสที่ผ่านมาซึ่งเซอร์ไพรส์ตลาดครับตลาดคิดว่า เอส เอส ไอ พ้นจากแผนฟื้นฟูไปแล้วเนี่ยตัว เอ็น พี แอล ของ เอส ซี บี น่าจะลงปรากฏว่ามี เอ็น พี แอล ใหม่เพิ่มเข้ามาในก้อนพอๆกันเลยคนก็เลยกังวลว่าแนวโน้มกำไรในอนาคตจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเรามองว่าภาพของกำไรเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากที่เรามองแล้วก็บริษัทพยายามที่จะตั้งสำรองให้มัน conservative เอาไว้นะครับในภาพปี สิบเจ็ดเนี่ยยังมีเรื่องของการปรับโครงสร้างธุรกิจของธนาคารในตัวธุรกิจประกันด้วยเราคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะเห็นตัว
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ยขายธุรกิจประกันออกไปซึ่งถามว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยต้นทุนที่มีหุ้น เอส ซี บี Life เนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากเพราะฉะนั้นก็น่าที่จะมีกำไรพิเศษก้อนใหญ่ๆแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
restructure ที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะปล่อยกู้ในอนาคตได้เยอะครับเพราะฉะนั้นอาจจะอึดอัดช่วงสั้นแต่เราก็ยังคงมองว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นการแบ่งสัดส่วนแล้วก็ถือยาวนิดนึง
ใน ใช่ครับอย่างน้อยสุดเรามองว่าด้วยด้วย พี อี ที่ สิบ เท่าต้นๆเนี่ยทำให้หุ้นธนาคาร
ค่ะ
เอส ซี บี แล้วก็ความที่ laggard จากกลุ่มเนี่ยดูน่าสนใจก็ downside อาจจะอยู่บริเวณแถว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจครับ
ค่ะ แล้วกลุ่มเช่าซื้อ leasing non bank ต่างๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ครับเราคิดว่าปีนี้กลุ่มนี้มาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้พระเอกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เอ็ม ที แอล เอส สวัสดิ์ยังโตดีมากอยู่นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าภาพของการเติบโตของกลุ่มธนาคารจะเห็นว่าธนาคารเล็กมาดีกว่าธนาคารใหญ่
ค่ะ
เพราะสิ่งที่มาเนี่ยยังไม่ใช่ loan growth แต่ว่าเป็นเรื่องของตัวการเช่าซื้อเป็นเรื่องของ consumption
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยทำให้หุ้นเช่าซื้อหลายๆตัวนะครับน่าที่จะมาได้เราถึงเห็นที่ ที เค เอส สิบเอ็ด อมนะผู้นี้มานะครับเพราะฉะนั้นดังนี้เราไม่ได้มี
ค่ะ
analyst ที่ดูในกลุ่มนี้โดยตรงแต่เท่าที่เราในทีมกลยุทธ์ดูคร่าวๆนะครับตัวหุ้นที่น่าสนใจในกลุ่มนี้เนี่ยเราชอบตัว ที เค ซึ่ง conservative ในการตั้งสำรองมากเมื่อสองปีที่ผ่านมางั้นปีนี้เราน่าจะเห็น
ค่ะ
ที เค เนี่ยเริ่มเติบโตได้ดีและเราเห็นยอดการขายจักรยานยนต์เนี่ยโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น
ดูหุ้น ที เค ทิติกรนะคะซึ่งเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าดูจากแนวภาพของเชิงเทคนิคค่ะ
ครับถ้ามาดูภาพนะครับในระยะ กลางเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นไม่ไปไหนนะครับอยู่ในโซนประมาณ เก้าบาท ยี่สิบ ถึงประมาณแถวโซน สิบสอง บาทนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเบรก สิบสอง บาทขึ้นไม่ได้แต่ก็ retest ถอยกลับลงมาบริเวณแถว สิบเอ็ด บาทปลายต้นๆซึ่งเราคิดว่าในภาพของสัปดาห์ไม่ได้เสียไปนะครับเราคิดว่าการลงมาในโซนแถวบริเวณสักต่ำ สิบสอง บาทตรงแถวนี้เนี่ยเป็นจุดที่คนเล็งหุ้นเช่าซื้ออยู่แล้วอยากจะซื้อเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นโอกาสในการกลับเข้าซื้ออีกครั้งก็มองว่าถ้า ใครที่สนใจกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยในตัวขนาดใหญ่ที่ค่อนข้างมั่นใจ fundamental ได้นิดนึงเนี่ยเราคิดว่าตัว ที เค เป็นตัวที่น่าสนใจครับ แต่ว่าถ้าคนที่รับความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงได้ ตัวที่ขึ้นมาแรงในสัปดาห์ สอง สัปดาห์ก่อนอย่างอามานะก็เป็นตัวนึงที่น่าสนใจครับ
เป็นการ trading นะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าราคาขึ้นมาอย่างที่เห็นนะคะ โอ้โห
ครับ ตัวอามานะเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ
คือแรงมากๆ
ถามว่าทำไมขึ้นมาแรงได้ขนาดนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือในช่วงที่ราคาต่ำบาทเนี่ยราคาค่อนข้างจะถูกในเชิง price to book นะครับ ทีนี้ในการเติบโตของอามานะซึ่งอาจจะมาทำสินเชื่อส่วนบุคคลมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนก็มองว่าเอ๊ะมันจะคล้ายๆ เอ แคป คือคนจะมองว่าในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อแล้วการปล่อยตัวสินเชื่อประเภทที่รับที่ดินหรือว่ารับอะไรที่มัน over collateral มากๆเนี่ยมันจะทำให้ในภาพระยะกลางคือประมาณสักปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยตัวอามานะเองอาจจะมีโอกาสที่มันไปซ้ำรอยหรือว่าเดินลักษณะคล้ายๆตัวของท่าน เอ แคป นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในภาพนี้เนี่ยใครที่บริหารความเสี่ยงเก็งกำไรได้ตัวอามานะเองก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูมีความน่าสนใจครับ
ค่ะ อืม ก็เป็นลักษณะของการ trading นะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจะแบบว่าลงทุนหน่อยเล่นรอบหน่อยจะแนะนำเป็นตัวทีเค
คือต้องเป็นคนที่ cut loss ได้ครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไวกับตลาดมากพอรู้สึกไม่มีเวลาน่าอยากทำงานตั้ง
ค่ะ ค่ะ
cut loss ไม่เป็นมอง ที เค น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ว่าคนที่มีเวลาให้กับตลาดหรือว่าบริหารความเสี่ยงได้วางเป้าหมายในการที่จะขายทำอะไรเป็นเนี่ยอามานะน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหุ้นที่เราดูตามภาพอุตสาหกรรมที่ล้อไปกับเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าปีนี้เราจะเห็นสัญญาณของแนวโน้มโอกาส จี ดี พี ที่น่าจะโตขึ้นนะคะ แล้วก็ภาพของกลุ่มสินเชื่อด้วยนะคะ แล้วก็รถคันแรกก็กำลังจะปลดล็อกแล้ว
ใช่ครับ ก็ทยอยหมด
นะคะ
คือบางส่วนก็เริ่มเริ่มหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยในเรื่องของสินเชื่อของกลุ่มธนาคารกลาง หรือว่าความสามารถในการบริโภค หรือกำลังซื้อของคนเนี่ยมันน่าจะเริ่มปรับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น top pick จริงๆเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณกิตพลแนะนำเป็นตัวไหนคะ
ในช่วงที่เรามองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นขนาดกลางนะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ชอบหุ้นใหญ่
ค่ะ
หรือว่าอยากจะหลบสเกลของการขายไป แล้วก็มองว่ามันน่าจะมีอัลฟาหรือว่ามีจุดที่ดีกว่าตลาดนะครับ เรามองว่าในตัวทางด้านสหกรณ์นะครับ หรือว่าตัว เอส คิว เนี่ยเป็นหุ้นใหม่ที่ดูน่าสนใจครับ
ค่ะ
ในตัว เอส คิว นะครับ ราคาพักต้องบอกว่าราคาตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยสร้างฐานอยู่บริเวณ สี่ บาทนานมากนะครับ ก่อนที่จะชูดขึ้นมาบริเวณแถว ห้า บาทกลางๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีแรงทำกำไรลงมาบ้างนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าก็มาอยู่ในจุดที่น่าสนใจอีกครั้งนะครับ อันที่หนึ่งในบริเวณแถวโซน
ค่ะ
สี่ บาทปลายถึง ห้า บาท ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ อันที่สองก็คือตัวสหกรณ์เนี่ยในภาพของตัวงานที่จะเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีเนี่ยงานขนถ่านหินที่ตัวด้านหงสาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันในปี สิบเจ็ด เนี่ยปริมาณงานที่ต้องส่งมอบให้หงสาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนหนึ่งมีงานขนดินให้กับทางด้านของตัวโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่มันจะเริ่มขึ้นในช่วงปี
ค่ะ
สิบเจ็ด นี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เราจะเห็นก็คือกำไรจากตัวปี สิบหก เนี่ยอาจจะดูเทียบกับปีก่อนแล้วไม่ได้โดดเด่น แต่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด จะเห็นการเติบโตต่อเนื่อง สอง ปี แล้วก็ในระดับที่สูงพอสมควรนะครับ คือประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นก็ เอส คิว เนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ หก บาทนะครับ ก็แนะนำซื้อก็มองว่าในโซนราคาที่พักฐานตรงนี้แล้วก็ volume ที่มันเบาบางลงไปเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ค่ะ แล้วหุ้นตัวนี้น่าจะถือแบบไหนคะ run trend
เรามองเป็นการเล่นรอบครับว่าจากบริเวณโซน
ค่ะ
ห้า บาท สี่บาทแปดสิบ ตรงนี้เป็นโซนซื้อนะครับ แล้วก็บอกว่าน่าที่จะเห็นรอบในการขึ้นไปแถวประมาณ ห้าบาทห้าสิบ ถึง หก บาทครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสำหรับเช้าวันนี้ด้วยค่ะ
ตัวตลาดที่ปรับตัวลดลงมาด้วยแรงทำกำไรในหลาย ๆ กลุ่มนะครับ เราคิดว่าเริ่มมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจนะเราเคยคุยกันไปในรายการสัปดาห์ที่แล้วว่าในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาถึงประมาณปลายเดือนเนี่ยตลาดน่าจะมีความผันผวน แต่ว่าเรามองเป็นโอกาสซื้อนะครับ เราคิดว่าในช่วงครึ่งปีแรกของตลาดก็คือเดือนมีนาเมษาเนี่ยตลาดยังไม่ได้ดูน่ากลัวนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะทำนิวไฮไม่ได้ แต่ว่าการปรับฐานจะไม่ได้รุนแรง ก็พันการลงมาในโซน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดขึ้นตรงนั้นเป็นจังหวะที่ควรจะหาโอกาสในการซื้อครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะจากบล ยู ไอ บี มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวจากห้องค้ากันค่ะ การประมูลรถไฟทางคู่ ห้า เส้นนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการเลื่อนกันออกไปแล้วนะคะ ทางรฟท.บอกนะคะว่าต้องขอเลื่อนไปก่อนค่ะสำหรับการประกาศคุณสมบัติเบื้องต้นของโครงการรถไฟทางคู่ ห้า เส้นนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องประกาศในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าขอเลื่อนและหลังจากนี้จะมีการเปิดให้เสนอราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-auction ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ และคิดว่าน่าจะมีการลงนามสัญญาได้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนบริษัทที่มีการประมูลอยู่ในตลาดหุ้นนะคะ มีทั้ง ซี เค ไอ ที ดี สเต็ก แล้วก็ Unique ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจับตารอดูนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ มาดูที่ทางกสทช.กันบ้างนะคะ มีมติออกมาที่จะช่วยเหลือ หลังจากที่ทางคณะคสช.ได้มีมาตรา สี่สิบสี่ ช่วยเหลือผู้ประกอบการดิจิทัลทีวีนะคะ ซึ่งหนึ่งในมาตรการนั้นนั่นก็คือเรื่องของการคืนค่าใช้จ่ายนะคะ ในการอัปโหลดสัญญาณโทรทัศน์ดาวเทียมเพื่อมาขอรับเงินคืน ซึ่งก็จะจ่ายย้อนหลังให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยยังไม่มีผู้ประกอบการรายไหนมายื่นนะคะ ซึ่งทางกสทช.ก็บอกค่ะว่าสามารถมาติดต่อได้ที่กสทช.แล้วก็สามารถรับเช็คคืนเป็นแคชเชียร์เช็คได้ทันทีนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เป็นมาตรการมาตรา สี่สิบสี่ ของคสช.นะคะ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบกิจการของผู้ประกอบการดิจิทัลทีวีนะคะ ที่ตอนนี้งบการเงินค่อนข้างจะขาดทุนกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามวิธีการลงทุนหุ้นในตลาดขาขึ้นกันค่ะ หยุดให้บริการไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ PayAll ของคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะหลังจากที่ทางแบงก์ชาตินั้นมีการกล่าวโทษค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการทำสัญญาอนุญาตกับทางแบงก์ชาติอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะทางแบงก์ชาตินะคะมีการเปิดเผยถึงรายชื่อของผู้ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money นะคะที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการนะคะมีทั้งหมดสามหมวดด้วยกันนะคะหมวดแรกเป็นหมวดที่ให้บริการสำหรับซื้อสินค้าบริการเฉพาะหลายรายการนะคะซึ่งจะมีผู้ให้บริการเจ้าเดียวคือเจ้านี้นะคะคือบริษัท พี ที ที ไอ ซี ที Solution นะคะหมวดที่สองค่ะเป็นหมวดที่ใช้ซื้อสินค้าบริการจากผู้ขายหลายรายภายใต้ระบบการจำหน่ายเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ระบบขนส่งมวลชนนะคะรวมไปถึงศูนย์การค้าด้วยนะคะก็จะมีรายชื่อตามนี้เลยนะคะและหมวดสุดท้ายค่ะเป็นการให้บริการสำหรับการซื้อสินค้าและบริการจากผู้ขายหลายรายนะคะโดยไม่จำกัดสถานที่ค่ะแล้วก็จะไม่จำกัดภายใต้ระบบการจำหน่ายเดียวกันนะคะสามารถนำไปใช้ทั้งการชำระราคาสินค้าชำระค่าบริการนะคะรวมไปถึงร้านค้าที่รับชำระเงินด้วย e-money นะคะก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการนะคะที่เรียกได้ว่าได้รับ ใบอนุญาตนะคะจากทางแบงก์ชาตินะคะในการให้บริการการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money ถ้าเกิดนอกเหนือจากรายชื่อที่ทางแบงก์ชาติประกาศมา นั้นยังไม่มีการได้รับใบอนุญาตนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบกันนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าจะไปร่วมทำธุรกรรมกับ e-money เหล่านี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะพาไปติดตามดูเคล็ดลับในการลงทุนหุ้นขาขึ้นนะคะกับคุณแมนอัครพงษ์พ่วงธนชัย Full Time Trader นะคะติดตามได้ในช่วงรวยลงทุนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงรวยลงทุนนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะพามาดูการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเรานะคะ การลงทุนในตลาดหุ้นค่ะ ต้องบอกนะคะว่าต้องมีการปรับกลยุทธ์ในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นนั้นมีทั้งภาวะขาขึ้นขาลงแล้วก็ขาไซด์เวย์นะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาพูดคุยกันนะคะกับ Full Time Trader ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ เขาเป็นเจ้าของแฟนเพจ Stockman Day นะคะ และเป็นนักลงทุนที่คร่ำวอดอยู่ในแวดวงตลาดหุ้นมายาวนาน มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับการลงทุนตลาดหุ้นในช่วงขาขึ้นนะคะ พูดคุยกับเราตอนนี้ค่ะ พี่แมนอัครพงษ์ขวงธนชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาขอเคล็ดลับการลงทุนตลาดหุ้นในช่วงขาขึ้น
ครับ
อยากให้พี่แมนอธิบายก่อนนิดนึงว่าภาวะตลาดหุ้นขาขึ้นเป็นยังไงคะ
ครับ โอ้ถ้าขาขึ้นนี่จะเล่นง่าย เพราะปกติเวลาถ้าเราจะลงทุนให้ให้อ่ามือใหม่อะไรพวกนี้นะครับ เวลาลงทุนเนี่ยขาอ่าขาขึ้นมันจะเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ สภาวะขาขึ้นเนี่ยมันจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามช่วง มีขาขึ้น sideway ขาลงนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องเรื่องของขาขึ้นเนี่ยการสแกนหุ้นนะครับ
ค่ะ
มันจะมีการเล่นแบบเล่นได้สองแบบนะครับ เล่นได้สองแบบแบบเก็งกำไรกับแบบอ่ารอย่อนะครับ
อืม
คล้ายๆแบบนั้นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเองขาขึ้นเป็นช่วงที่ควรที่จะเล่นหุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับขาขึ้นนี่มันจะเล่นง่ายเพราะว่าพอสมมุติว่าในกรณีแบบรอย่อใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีกราฟ เรามีกราฟเนี่ยเราจะสามารถเอา indicator มาดูโมเมนตัมมันได้ ในกรณีของขาขึ้นเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็นการยก low ยก high ทำทำ
ค่ะ
higher high แล้วก็ยก low ขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาเราเล่นเล่นหุ้นขาขึ้น เราเปิด indicator ตัวหนึ่งหุ้นวิ่งขึ้นมา มีการย่อตัวลงมา เราก็เข้าซื้ออ่านะครับทุกวันนี้มันง่ายเลยบางเว็บมีเว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถใส่ชื่อหุ้นลงไปเนี่ยแล้วสแกนออกมาแล้วมันบอกเลยนะเป็นขึ้นเป็นซึมขึ้นหรือเป็น
ค่ะ ค่ะ
sideway อะไรพวกนี้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่ามือใหม่เข้ามาเล่นเนี่ยเราแค่พิมพ์ชื่อหุ้นลงไป แล้วบอกว่าอ่ามันเป็นขาขึ้น ในกรณีที่เป็นขาขึ้นเราก็แค่พลิกกลับมาดูกราฟนิดนึงว่าถ้ามันขึ้นปุ๊บในกรณีมันย่อลงมา
ค่ะ
เราก็แค่เข้าซื้อแต่คำว่าย่อนี่ก็คนละแบบนี่
อืม เป็นยังไงคะ
เห็นไหม
บางทีบางคนก็ยังไม่ค่อยรู้นะคะว่าจะรู้ได้ไงว่าเป็นขาขึ้นแล้วจะรู้ได้ไงว่าย่อแล้วมันเป็นจังหวะซื้อไม่ใช่จังหวะหนีค่ะ
นั่นแหละครับคือมือมือใหม่จะไม่เข้าใจคำว่าย่อด้วยนะบางที
ค่ะ
บางทีวิ่งขึ้นมาปุ๊บแท่งเทียมวิ่งอย่างเงี้ยแล้วมันย่อแค่แท่งเดียวอ่ะผมบอกว่าหุ้นตัวเนี้ยย่อให้เข้าซื้อพอมันแดงแค่วันเดียวปุ๊บพี่แกเข้าซื้อเลย
ค่ะ อืม
ซื้อเสร็จอีกวันหนึ่งบังเอิญฟลุกเด้งขึ้นมาปุ๊บหุ้ยพี่แมนแม่นมากผมก็งงผมไม่แม่นเลย
ค่ะ
คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับมันยังไม่ใช่การย่อที่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ย indicator เราอาจจะใช้เรื่องของ stochastic เข้ามาจับ แล้วพอมันย่อลงมาปุ๊บพอ sto มันลงมาเข้าเขต oversold นะครับพอลงมาปุ๊บตรงนั้นเขาเรียกว่าเขตถูก ขายหนักละ
ค่ะ
เราก็เข้าซื้อ ดังนั้นเนี่ยถ้าหุ้นมันเป็นขาขึ้นแล้วถูกขายหนักมันเป็นการย่อตัวเราก็เข้าซื้อ ต่อจากนั้นเนี่ยถ้ามือใหม่ไม่ต้องพูดเผื่อเลยเพราะมือใหม่บางคนไม่เข้าใจพอเข้าซื้อเขาก็จะคาดหวังอีกให้เด้งเลย มันไม่ได้พอซื้อเสร็จบางทีมันอาจจะมีลงไปต่อ แต่ว่าไม่ต้องเครียด เพราะว่ามันเป็นการย่อบนช่วงขาขึ้น
ค่ะ
คล้ายๆแบบนั้นครับ
อืม เพราะฉะนั้น อ่า ช่วงขาขึ้นนี่คือตลาดต้องเป็นขาขึ้นด้วยไหมคะ หรือว่าเฉพาะแนวโน้มหุ้นตัวนั้นเป็นขาขึ้นนะคะ
ถ้าแนวโน้มของหุ้นถ้าถ้าหุ้นตัวนั้นเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเนี่ยจริงๆบางทีไม่ค่อยเกี่ยวกับตลาดเท่าไหร่เพราะว่าตลาดต่อให้ขึ้นบางทีมันก็จะมีไอ้ต่อให้ตลาดลงบางทีก็จะมีหุ้นที่มันขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราต้องดูทรงกราฟเป็นหลัก แล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันไม่ได้มันอยู่ในคลื่นไหน ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันอยู่ในคลื่นไหน ถ้าเกิดว่าบังเอิญเราไปเข้าเจอหุ้นที่มันวิ่งขึ้น แล้วมันกำลังย่อตัวในช่วงคลื่นหนึ่งกับคลื่นสองแล้วตลาดลงอันนั้นลงหนัก
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอในช่วงคลื่นสาม วิ่งขึ้นแล้วตลาดลงย่อตัวอันเนี้ยเป็นช่วงธรรมดาที่เราจะเข้าเก็บและรอ rebound
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปเจอช่วงคลื่นห้าอ่าสิ้นสุดคลื่นห้าแล้วคลื่นห้าคือปลายสุดท้ายละวิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วตลาดลงแล้วมันย่อลงมาไอเนี้ยต้องระวัง
ตัวใครตัวมันนะคะ
มันย่อมันมันต้องเป็นการถ้าจริงๆจังหวะถัว บางคนไม่เข้าใจบอกอุ้ยมีคำว่าถัวแปลว่าเล่นไม่เป็นละถัวเนี่ยมันถัวได้ถ้าทรงกราฟยังไม่เสีย
อืม
ดังนั้นเนี่ยสมมุติเราติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันวิ่งขึ้นไป
อ๋อ
แล้วมันมีย่อลงมาแล้วเรารู้ว่ามันเป็นคลื่นห้าไอ้ตรงจังหวะเนี่ยไอ้สมมุติเราติดติดวิ่งขึ้นไปมันย่อมาแล้วเราเข้าตรงนี้ แล้วบังเอิญมันยังย่อต่อ
ค่ะ
ย่อต่อเนี่ยไอ้เนี่ยต้องถัว
อืม
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่งเป็นปลายคลื่นห้าเดี๋ยวมันต้องมี rebound ให้เรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถัว rebound ขึ้นเราจะหลุดอ่าแต่มันก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าหลุด low ก่อนหน้านี้เนี่ยทรงกราฟก็จะเสีย
ค่ะ
แต่เราก็มันมีหลายเงื่อนไขเลยครับว่าว่าจะดูยังไงว่าถ้าหลุด low แล้วมันเสียจริงไม่จริงอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่พี่แมนบอกว่าการเล่นหุ้นในช่วงภาพขาขึ้น
อืม ใช่ครับ
ก็คือเข้าไปจังหวะย่อ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง
ย่อ
อย่างที่สองอะคะ
อ่าใช่ครับ เป็นแบบแนวรุกนะครับแนวรุกนี่จริงๆเมื่อประมาณหลายปีก่อนช่วงตอนที่ตลาดวิ่งขึ้นมาพันหกใหม่ๆนะอันนั้นนะเพจแนวรุกเพียบเลย
เป็นยังไงคะแนวรุก ค่ะ
แนวรุกคืออะไรเขาจะไปเข้าเก็งกำไรกับหุ้นที่วิ่งแรงๆพร้อมตลาดดังนั้นตอนที่ตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยหุ้นหลายตัวจะวิ่งแรงๆอ่าพวกแนวรุกแนวเนี้ยเขาจะต้องอ่าเขาส่วนใหญ่เขาจะสแกนหุ้นมาจากหุ้นที่มันปิดเนื้อเทียนเต็มแท่ง
ค่ะ
อ่าปิดเขียวเต็มแท่งทำนองว่าต่อให้มีไส้ก็มีนิดเดียวมันประหนึ่งว่าอะไรประหนึ่งว่าพอมันปิดเนี่ยประหนึ่งว่าเนี่ยถ้าตลาดไม่ปิดซะก่อนนะมันจะขึ้นไปอีกอ่าดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็จะสแกนหาหุ้นพวกนี้เอามาบอกลูกเพจแล้วก็จะเข้าไปซื้ออ่ามันก็ต้องมีจุดพวกหุ้นเนี้ยหุ้นแนวรุกเนี่ยมันต้องมีจุด
อืม
cut จุด cut ก็คือถ้าคุณเข้าไปแล้วมันพุ่งเลยคุณก็เฮไง
ค่ะ
ดังนั้นหุ้นพวกนี้มันจะง่ายหุ้นสแกนออกมาจาก อาร์ เอส ไอ ที่มันเกินเจ็ดสิบหุ้นแรงๆเท่านั้นเนี่ยพวกนี้จะพุ่งกันแรงๆเลย
ค่ะ
แต่ถ้า แจ็คพอตไปเจอช่วงปลายยอดพอดีเขาเรียกว่าคุณกำลังเล่นอยู่คุณอาจจะเล่นอยู่บนยอดดอยเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยจุด cut ก็คือ cut ครึ่งแท่ง
ค่ะ
ของแท่งยาวก่อนหน้านี้หรือถ้าคนทนได้มากกว่าก็ cut เมื่อหลุด low หรืออะไรก็แล้วแต่บาบาไปแต่ แนวรุกนี่อันตรายต้องต้องคนที่เข้าใจตลาดแล้วแล้วรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่จึงจะเล่นแนวรุกได้ครับไม่ใช่อยู่ๆไปเปิดเพจหุ้นตัวนี้นะเข้าเข้า
ค่ะ
follow follow เสร็จพอลงเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลังจากตอนตอนที่เซ็ตขึ้นไป พันหกร้อย เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันพัง เพจพวกนี้จะหายไปเยอะ
อืมแล้ว
เพราะเขาเขาไม่เข้าใจครับ
ค่ะการทำกำไรหุ้นขาขึ้นล่ะคะ ควรทำกำไรแบบไหนคะ
การทำ การทำกำไรหุ้นขาขึ้นก็ก็ง่ายๆครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าถ้ามันเป็นหุ้นพื้นฐานดีเราต้องมีกราฟประกอบด้วยถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดีอยู่แล้วเวลามันย่อตัวลงมาลงมาเนี่ยเราก็ซื้อสะสมไว้แล้วเราก็เล่นตามรอบไปนะครับหุ้นขาขึ้นเพราะว่าจริงๆคำว่าขาขึ้นเนี่ยมันบอกมาตั้งแต่ต้นคลื่นเลยนะ
ค่ะ
หุ้นตกลงมาตราบใดก็ตามที่มันยังไม่ยกโลมันยังไม่ใช่ขาขึ้นแน่นอน ถูกไหมแต่คราวนี้เนี่ยถ้าบังเอิญมันเป็นยกโลเป็นคลื่นหนึ่งลงมาสองไอเนี้ยเขาก็เรียกว่าขาขึ้นละถ้าสมมุติว่าไปกดสแกนปุ๊บบางทีมันก็จะติดขาขึ้นมาดังนั้นวิธีการเล่นเนี่ยถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดีคุณสามารถเก็บตรงเนี้ยแล้วรันยาวไปได้เลย
ค่ะ
รันสุดทางไปได้เลยแต่ พอถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดกราฟขึ้นมาแล้วมันเป็นการย่อตัวในคลื่นสามคุณต้องรู้แล้วว่าคุณขึ้นขึ้นรถช้า
อืม
อ่าครับแต่ว่ามันก็ยังทำกำไรได้อยู่ก็ซื้อไปแหละแต่ว่า ต้องอ่านเป้าสุดท้ายให้ได้ว่าเป้าสุดท้ายมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับรายละเอียดมันจะมีเรื่องของการใช้ฟีโบมาวัดตั้งตั้งแต่ต้นรอบไปหาปลายทางถ้าเราขึ้นกลางทางตรงคลื่นสามเราก็ต้องทำใจเราจะมาเราเราจะมา
ค่ะ
let profit run ไม่ได้ละเราต้องรู้เป้าในการออกของเราตามคลื่นห้าอะไรอย่างนี้ครับ
นี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดลับนะคะในการลงทุนในภาวะตลาดหุ้น แล้วก็เลือกหุ้นเล่นหุ้นในช่วงหุ้นเป็นขาขึ้นนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพี่แมน
ครับ
Stock Man Day มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับครับ
วันนี้เราใช้เวลาทุกช่วงอย่างคุ้มค่าจริงๆนะคะ เวลาหมดแล้วจริงๆสำหรับข่าวค้นรับอรุณ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ตั้งแต่ตีห้าครึ่งพบกับข่าวสารที่อัปเดตให้คุณผู้ชมยามเช้า และต่อด้วยช่วง ตื่นมารวยกับพี่หมวยเจอกับรูปแบบการลงทุนทุกยามเช้าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ